เซิร์ฟเวอร์ห้าเจ็ดหก เซิร์ฟเวอร์ที่เหล่าสุลต่านร่วมมือร่วมใจกันเข้ามาเล่น วันนี้วันที่ สิบสี่ แห่งเซิร์ฟเวอร์ ห้าเจ็ดหก จะพามาอัปเดต ไอ ดี สายฟรีวันที่ สิบเจ็ด กัน เป็นยังไงไปดู ก็สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเต๋าเชนะครับทุกคนวันนี้เราอยู่ที่เซิร์ฟเวอร์ห้าเจ็ดหกนะครับทุกคนก็ตามจริงผมอยากทำซีรีส์ตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงวันที่ร้อยหรือวันที่สองร้อยเลยนะครับทุกคนแต่ช่วงวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบหกเนี่ยผมไม่ได้ทำนะผมจะเริ่มมาทำในวันที่สิบเจ็ดเลยแล้วกันถ้ายอดวิวมันดี หรือแบบว่ามีคนติดตามนะทุกคนนะผมก็จะทำต่อไปเรื่อยๆนะผมเป็นวันที่สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบจนถึงวันที่แบบร้อยสองร้อยวันไปนะทุกคนนะในเซิร์ฟเวอร์ห้าเจ็ดหกนะผมซึ่งเซิร์ฟเวอร์ห้าห้าเราก็ยังเล่นอยู่นะครับทุกคนแต่อย่างที่บอกกับทุกคนพอช่วง late game นะมันไม่มีอะไรทำนะครับผมแล้วก็อีกอย่างเซิร์ฟเวอร์ห้าผมต้องขอยอมรับตรงนี้ว่า ผมเล่นพลาดไปค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะทุกคนนะสำหรับสายฟรีนะครับผมแต่ก็ ถือว่าเล่นดีแล้วแหละทุกคนแต่ก็ถือว่าเล่นพลาดไปบ้างนะครับผมสำหรับสายฟรีในเซิร์ฟเวอร์ห้าห้านะครับทุกคนนะก็เล่นพลาดก็อยู่อันดับ top สิบนะครับผม <laughs> ไม่พูดเยอะทุกคนนะแต่เซิร์ฟเวอร์ห้าเจ็ดหกของเรานี้ทุกคนนะตอนนี้ผมอยู่อันดับที่ห้านะครับผมวันนี้ก็วันที่สิบเจ็ดนะครับผมวันที่สิบเจ็ดก็ผมจะพามาอัปเดตก็เมื่อวานนะทุกคนนะเมื่อวานจะมีกิจกรรมโซนิกเข้า
Richman Shop No หนึ่งเรื่องเติมเกมเปิดให้เติมแล้ววันนี้ blackclovermobile ในราคาแสนถูกสุดคุ้มยิ่งเติมยิ่งลด เติมเกมผ่านเว็บในแพ็คที่ร่วมรายการรับไปเลยเหรียญ Richman Coin ใช้แทนส่วนลด หรือจะเติมแบบผ่อนชำระผ่านบัตรเครดิตนานสูงสุด สิบ เดือน พร้อมบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย สามารถเติมได้ทั้งเว็บและ LINE เติมถูกเติมไวต้อง Richman Shop
มานะครับผมอันนี้อัปเดตกันไป ให้ทุกคนดูนะกิจกรรมโซนิกก็จะอยู่หนึ่งเดือนนะครับผมก็สำหรับไอ ภารกิจที่ให้ใช้ตั๋ว supply ตั๋ว การอัพดาวเนี่ยทุกคนผมไม่จำเป็นต้องทำนะครับผมเพราะว่าตอนนี้เราต้องดองทุกคนนะดองตั๋วการอัพดาวแล้วก็ตั๋ว supply ไว้รอเป็น rate up เท่านั้นนะทุกคนค่อยเปิดนะสายฟรีต้องดองรอ rate up เท่านั้นนะครับผมซึ่งไอดีนี้ผมก็ดวงเอ้ยไม่ใช่ต้องบอกว่าเซิร์ฟเนี่ยผมโคตรเกลือนะทุกคนนะมาดูที่ตัวละครผมก็บอกเลยอย่าเพิ่งท้อกันทุกคนนะจักรพรรดิเด็กแล้วก็ เอ่อราชาใต้ดินโซนิกแจกฟรีแทงท็อปครับผมแล้วก็ฟูบุกิทุกคนคือเนี่ยแล้วก็ตัวจำกัดเป็นฟินิกแมนคือผมบอกว่าไม่ต้องท้อนะทุกคนนะสำหรับสายฟรีนะดูดิเกริวกันซุปวัคซีนแมนอะไรพวกเนี้ยพูลิซันเนอร์ จี โฟร์ จี โฟร์ จี ไฟว์ ไม่ต้องท้อทุกคนนะสำหรับสายฟรีนะไปดูกันที่โบนัสการเติมเงินเลย โบนัสการเติมเงินดีนี้เป็นสายฟรีแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วครับผมนะก็ตลอดไปทุกคนนะแล้วก็มีสายฟรีตัวตึงอีกคนนึงมาเล่นด้วยกันนะเป็นคนจารุกิจนะผมซึ่งพลังเขาห่างจากผมประมาณ หกหมื่น นะเพราะว่าทุกคนมาดูตัวเขา มาดูตัวคุณจารุกิจกันนะ นี่ผมพาไปส่องเขาคุณกิจเขาปิดตัวอยู่นะ แต่ต้องเป็นคนในกิลด์นั่นถึงจะพอเห็นตัวเขาได้บางคนนะ นี่ทุกคนโอ้โหเป็นไง ดูกาโร่คุณกิจโอ้โหโคตรตึงทุกคนมีกาโร่อ่ะเออกาโร่สี่ดาวน่าจะซ้ำสองตัวนะกาโร่คุณกิจน่าจะซ้ำสองตัวทุกคนนะซอมบี้แมนเอามาเป็นคอโอ้โหคือตัวโคตรดีอ่ะ ตัวอังกฤษคือโคตรดีนะที่ดีไปแบบตัวคืออุปกรณ์ทุกคนคืออุปกรณ์เนี้ยเขาไม่ได้ฟาร์มนะทุกคนนะแต่คือเป็นการ drop จากการตีบอสผมก็ไม่ได้ฟาร์มอุปกรณ์นะครับผมก็คือเป็นการ drop จากการตีบอสเพราะว่าช่วงที่จะฟาร์มอุปกรณ์อ่ะกิจกิจกิจ snowman มาเข้ามาพอดีทุกคนเอากระป๋องม่วงไปลงตรงนั้นเพื่อช่วยกิลดีกว่าเพราะว่าการที่เราช่วยกิลเนี่ยผมไม่อยากจะโม้ทุกคนนะก็กิลผมนะฮอกวอตส์นะผมก็ ก็เป็นที่หนึ่งมาทุกวันนะทุกคนนะใครอยู่เซิร์ฟเวอร์ห้าเจ็ดหกก็น่าจะรู้แล้วผมว่ากิลเราได้ที่หนึ่งมาตลอดนะทุกคนนะ rank กิลก็คือได้วันละแปดร้อยแปดสิบแปดเพชรตลอดนะผมเคล็ดลับผมขอไม่บอกแล้วกันเออเดี๋ยวกิลอื่นไปใช้กันทำตามนะแต่ส่วนมากก็รู้กันอยู่แล้วแหละเออพวกกิวอื่นเล่นมากันขนาดนี้ก็น่าจะรู้นะครับผมว่าควรจะทำยังไงนะครับทุกคนนะก็เป็นประมาณนี้ทุกคนนะแล้วก็ ไอ ดี นี้ครับผมก็จานน็อตก็ไอเซิร์ฟนี้จานน็อตก็มาเล่นด้วยนะทุกคนนะก็ใครสนใจดีจานน็อตก็เหมือนเดิมครับผม ห้าพัน บาทนะครับผมตอนนี้อยู่ที่ ห้าพัน บาททุกคนนะซึ่งก็ได้ดันอันดับพลังมาที่หกนะจานน็อตก็ดันมาสุดอยู่นะครับผมที่หกนะก็เซิร์ฟนี้ก็มีน้องบาสเอ็กซ์ด้วยคนนะไอ้บาสมันก็น่าจะยาวแล้วเพราะว่าหืม มันเติมขนาดนี้ดวงมันขนาดนี้ผมเห็นดวงมันดีตลอดนะเออแล้วก็ลุงไซตามะครับผมนะ YouTube มูย่า Channel นะครับผมก็คือจัดเต็มอ่ะทุกคนนะแต่ละคนจัดเต็มกันหมดอ่ะเออเซิร์ฟนี้ก็แบบ หืม แบบเต็มเต็มอ่ะทุกคนแน่นๆนะก็และสำหรับเซิร์ฟนี้ทุกคนนะเวลผมจะจะเป็นอันดับที่หนึ่งของเซิร์ฟเวอร์นะทุกคนนะเป็นสายฟรีที่เวลอันดับที่หนึ่งของเซิร์ฟเวอร์นะทุกคนนะซึ่งผมอ่ะวันเนี้ยผมจะผมซื้อช็อกโกแลตถึงเก้าสิบสองครั้งนะครับผมอันนี้รายละเอียดตรงเนี้ยเดี๋ยวผมจะทำคลิปใหม่ทุกคนนะเป็นซีรีส์สายฟรีวันที่หนึ่งถึงวันที่เจ็ดนะทุกคนนะเดี๋ยวจะทำในเซิร์ฟห้าเจ็ดเก้านะครับผมเดี๋ยวจะทำให้ใหม่อีกรอบนึงนะทุกคนนะแต่อันนี้ว่าเอาเอาอัปเดตวันที่สิบเจ็ดไปก่อนแล้วกันทุกคนพูดผิดพูดพลาดต้องขออภัยด้วยทุกคนนะเวลาตีหนึ่งนะตอนนี้อัดคลิปนะพอจะรีบลงให้ทุกคนดูพรุ่งนี้นะครับผมแล้วก็พร้อมวันที่สิบแปดเลยเออที่สิบเจ็ด สิบแปดจะลงพร้อมกันเลยทุกคนนะถ้าทำไหวนะครับผมประมาณนี้ทุกคนนะแล้วก็มีกิจกรรมฉลองปลาครับผมลุ้นโชคตรงนี้ก็จะอยู่ประมาณหกวันนะทุกคนนะก็ผมได้รางวัลที่สองไปวันนี้ก็คือแจกเพชรแบบบึ้ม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 อ่ะเออบึ้ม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 อ่ะ และสำหรับไอกิจกรรมประมูลในกิลทุกคนสำหรับใครจะไปทำตามผมก็ได้นะว่ามองว่าผมแลกอะไรผมแลกเป็นการ์ดดาวม่วงครับผมเพราะว่าการ์ดดาวม่วงอ่ะทุกคน late game ค่อนข้างสำคัญมากแล้วมันมาขายในราคาเจ็ดร้อยยี่สิบเพชร ซึ่งถ้าเราซื้อในกิลไม่ทันหรือคนในกิลเราแย่งกันเราสามารถไปซื้อที่ประมูลโลกได้ครับผมเพราะว่าคนส่วนมากในเซิร์ฟเวอร์ใหม่ๆเขาจะไม่มองอันนี้กันนะครับผมเขาจะมองเป็นตั๋วเอ้ยเขาจะมองเป็นการ์ดดาวการ์ดเขาเรียกว่าอะไรวะตั๋วม่วงเออเขาจะมองเป็นตั๋วม่วงแล้วก็มองเป็นไอ้กลยุทธ์ที่มันเป็นรองเท้าที่ สองพัน กว่าเพชรนะครับผมเขาจะมองเป็นตรงนั้นกันเพราะว่าพวกตรงนั้นน่ะมันจะได้ใช้ก่อนซึ่งไอ้ ไออุปกรณ์กันไอดาวม่วงเนี่ยทุกคนมันจะได้ใช้อีกทีนึงก็น่าจะตอนเดี๋ยวผมดูนะเวลประมาณหกสิบห้า น่าจะเวลไม่ใช่หกสิบห้าดิตรงฝันร้ายนะน่าจะเวลแปดสิบหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะทุกคนนะคือมันจะได้ใช้นานมากกว่านานมากกว่าจะได้ใช้นะแต่ผมก็ตั้งเป้าจะซื้อไว้ทุกวันนะผมสำหรับการ์ดดาวม่วงนะทุกคนนะคือตั้งเป้าซื้อไว้ทุกวันนี่ครับผมแปดร้อยแปดสิบแปดเพชรไม่ได้ขิงทุกคนนะก็ได้ทุกวันจริงๆ โอ้โหดูดิ มีคนประมูลแข่งกับผมนะไอ้การ์ดดาวม่วงในกิวก็ตอนนี้ก็เริ่มซื้อกันแล้วผมผมตั้งเป้าหมายดีนี้ไว้สักประมาณ สี่สิบถึงหกสิบ ใบนะทุกคนนะก็จะซื้อให้ได้มากที่สุดสำหรับการ์ดดาวม่วงนะผมเพราะว่าช่วงนี้เพชรแจกค่อนข้างเยอะนะครับทุกคนแล้วก็ผมจะแนะนำให้ทุกคนนะวันพรุ่งนี้ผมจะซื้อ ช็อกโกแลตถึงแค่เก้าสิบสองครั้งนะครับผมเพราะว่าหนึ่งในการที่ผมขึ้นเวลไวทุกคนทุกคนมาดูที่ อี เอ พี ตรงนี้มันจะมีกิจกรรม อี เอ พี คูณสองทุกคนนะซึ่งเวลโลกตอนนี้อยู่ที่หกสิบห้าทุกคนทุกคนสังเกตตรงนี้นะวันนี้ใช้ได้สองเท่าทับศูนย์ทับแปดร้อยแปดคือผมอ่ะจะเน้นใช้แค่ให้มันหมดนะครับทุกคนเพราะว่าจะเน้นใช้แค่ให้มันหมดสองเท่าตรงนี้พอนะทุกคนนะจะไม่เน้นเวลนะผมตั้งแต่เวลหกสิบเป็นต้นไปผมก็จะไม่เน้นเวลทุกคนเพราะผมถือว่าตอนนี้ผมก็เวลน่าจะไวที่สุดในเซิร์ฟเวอร์นะทุกคนน่าจะคนตามไม่ทันกันแล้วตอนนี้ผมก็เวลเท่าอ่ะพวกตัว bug อ่ะเออลุงไซตามะตัวขนาดนี้ก็น่าจะเติมไม่ต่ำกว่า น่าจะเติมไม่ต่ำกว่าสองสามหมื่นนะผมพูดเลยนะน่าจะเติมไม่ต่ำกว่าสองสามหมื่นนะโบลอส part สองอะไรอย่างเงี้ยนะสำหรับลุงไซตามะนะทุกคนนะแต่ผมก็เวลแซงเขานะก็ เป็นประมาณนี้ทุกคนนะมาอัปเดตใน house หน่อยแล้วกัน วันที่สิบเจ็ดนะว่าพลังเจ็ดแสนหนึ่งเนี่ยผมทำอะไรบ้างใน house ใน house ก็ยังไม่ทำ figure อะไรมากครับทุกคนเพราะตอนนี้เน้นอัพเป็นตัวหลักไปก่อนนะ figure ก็อัพประมาณนี้ทุกคนนะดูดูกันไปนะคือผมในอัพเป็นตัวหลักไปก่อนนะครับผมแล้วก็ฐานจะใส่มั่วๆซั่วๆทุกคนนะส่วนฝึกฝนนะผมฝึกฝนตรงนี้ ฝึกฝนตรงนี้ผมก็อัพแบบว่าไม่ค่อยเต็มมากทุกคนเน้นให้มันแบบว่าสำเร็จ quest ไอ้ที่ฝึกฝนแล้วร้อยยี่สิบทับร้อยยี่สิบอะไรพวกนี้ทุกคนเน้นทำพวกนั้นไปก่อนเนี่ยเห็นไหมร้อยเก้าสิบทับสองร้อยอะไรพวกนี้เน้นทำพวกนี้ไปก่อนทุกคนมันจะได้พลังเพิ่มมานะนี่ผมก็ปลดไปถึงสามโรงทุกคนนะเป็นโรงยิมขั้นต้นขั้นกลางขั้นสูงนะครับผมแล้วก็ห้องวิจัยนะห้องวิจัยตอนนี้ก็ปลดไปถึงสามห้องครับผมก็ขออีทำเลเวลหนึ่งครับผมคอจีนัทแล้วขออัจฉริยะครับผมตามลำดับกันไปนะทุกคนนะแล้วก็ตรงนี้ผมได้กล่องเลือกคอมาอันนี้ผมจะเก็บไว้ให้โบรอนะครับผม ซึ่งไอ rate up เนี่ยผมจะรอ rate up โบรอนะทุกคนนะถึงจะไปเปิดนะผมจะไม่มอง rate up ที่มันเป็น rate up แบบตัวละครเก่าๆนะทุกคนนะผมจะมองเป็นคอ ยู อาร์ เท่านั้นนะตอนนี้นะเพราะว่าอนาคตนะผมจะมองถึงอนาคตเลยดีนี้นะครับทุกคนนะก็จะเน้นเล่นกันไปส่วนตัวดำก็ซื้อไว้ครบแล้วผมห้าสิบเก้าใบ ห้าสิบเก้าใบเดี๋ยวเรารับตรงนี้อีกใบหนึ่งรับตรงบิงโกอีกใบหนึ่งก็เป็นหกสิบใบหกสิบใบแล้วรับไปตรงบาคุซันอีกครับผมก็เป็นเจ็ดสิบใบทุกคนนะซึ่ง ไอ ดี นี้บางคนถามว่าเฮ้ยพี่พี่ตัวเกลือขนาดนี้ทำไมพี่ยังเล่นอยู่ผมมีไม้ตายรับทุกคนนี่ผมยังไม่ใช้นะผมบอกก่อนนะชิ้นส่วนปีศาจชิ้นส่วนสากลผมยังไม่ค่อยใช้นะผมตามจริงชิ้นส่วนปีศาจก็ยัดให้โซนิกห้าดาวได้ผมทุกคนเพราะว่าเซิร์ฟนี้ไม่มีตัว buff speed นะโซนิก เอส เอส อาร์ ก็ยังเป็นตัวที่สำคัญอยู่นะผมก็ยัดไปเลยทุกคนให้โซนิกนะครับผมนี่ทุกคนอาวุธหลักผมคืออาชูล่าคาบูโต้ผมบอกค่อยอย่างนี้นะทุกคนนะคือผมรอแค่ตัวมันออกครับผมซึ่งตอนนี้ตัวมันก็ยังไม่ออกมาใน ไอ ดี ผมเลยครับทุกคนแต่คือตัวมันออกง่ายทุกคนมันมีทั้งตัวเหลืองทั้งตัวแดงนะก็ สักวันมันก็ต้องได้ผมซึ่งผมก็เตรียมของให้อาชูราคาบุโตะแล้วเตรียมของไงก็คือเตรียมของตรงพวกท้าสู้พิเศษเนี่ยทุกคนผมก็ฟาร์มเดี๋ยวพวกปีศาจไปให้มันละคือรอแค่ตัวมาเฮ้ยตรงนี้มีกิจกรรม อุ้ยอันนี้มีโลกหายนะเข้ามาแล้วทุกคนนะเฮ้ยพรุ่งนี้เราได้เล่นกันนะโลกหายนะวันแรกนะคนตีตะขาบวันแรกเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาอัปเดตครับผมตีตะขาบวันแรกก็แจกของทองค่อนข้างเยอะนะครับผมก็ทำ damage กันเยอะๆเลยทุกคนนะสำหรับตีตะขาบนะแล้วก็วันนี้ครับผมกิวเรานะทุกคนปิดบอสเจ้าบอสโกริบาไปที่เรียบร้อยแล้วผมก็คือจานน็อตจัดให้ครับผมจานน็อตจัดไปร้อยเก้าสิบแปดล้านครับผมนะประมาณนี้ทุกคนแล้วก็ ตอนเนี้ย ในกิวนะทุกคนนะมาดูกันในกิวตอนเนี้ยถ้าคนเนี้ยยังดูคลิปผมอยู่หรือติดตามผมอยู่นะอวัยวะเพศหญิงนะทุกคนรบกวนนะผมถ้าเลิกแล้วรบกวนมาออกกิวให้ผมได้ปะเออเพราะว่าตอนนี้มีคนต่อเข้ากิวเราเต็มเลยทุกคนนะก็หัวกิวก็เป็นจานคิริโตะนะผมไม่ใช่ผมนะผมเป็นแค่รองกิวนะทุกคนนะแต่คือตอนนี้มีคนมาต่อเข้ากิวเราเต็มเลยก็คือมันเตะไม่ได้อะตอนนี้คือมันอยู่ในช่วงกิจกรรมอะทุกคนดูนะมันเตะไม่ได้เว้ยก็คือต้องรบกวนเขาอะมาออกกิวให้ผมทีนะครับผมเพราะว่าคนอยากให้ active ไปทุกคนนะกิจกรรม snowman อย่างเงี้ยถ้าทุกคนในกิวไม่ช่วยกันอะมันก็ไม่ได้ใช่ปะล่ะเออในแปดร้อยแปดสิบแปดเพชรทุกวันเนี่ยแต่ผมขอไม่บอกวิธีนะว่าทำยังไงให้มันได้ทุกคนนะแต่มันเป็น secret เล็กๆน้อยๆทุกคนซึ่งบางคนก็รู้อยู่แล้วนะบางคนก็ไม่รู้นะครับผมเพราะว่าตอนนี้ผมก็ทำที่หนึ่งมาตั้งแต่กิจกรรมเปิดก็เป็นที่หนึ่งทุกวันนะสำหรับกิจกรรม Snowman ในเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับผมก็อัปเดตประมาณนี้นะครับทุกคนนะส่วนรูปภาพตอนนี้ story ผมก็ทำถึงบทที่แปดนะใครในกิลมีก็สามารถส่งให้กันได้นะผมนะก็สำหรับใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกันกดไลค์นะครับทุกคนนะอ่ะก่อนจากก่อนจากทุกคน พาไปดูตรงนี้ครับผมพาไปดูตรงนี้นี่ทุกคนตัวละครผมผมอัพเน้นอัพอะต้องบอกว่าเน้นอัพยังไงอะ ก็อัพ อัพอัพแบบทุกคนเน้นมาใช้ <laughs> เน้นมาใช้พลังงานกับพวกไอ้บัตรรับรองไงทุกคนเน้นใช้พลังงานพวกบัตรรับรองแล้วก็พวกตาอาวุธตาอะไรพวกนี้เน้นใช้พลังงานพวกนี้ให้หมดนะทุกคนนะในการใช้พลังงานของแต่ละวัน ไม่ต้องสอนกันแล้วมั้งเออใช้พลังงานแต่ละวันก็คือใช้ใช้ให้มันครบอะทุกคนหลักๆก็คือใช้ให้มันครบใช้ให้มันไม่เหลือ ไม่เหลือไอ้น่ะไม่เหลือช็อกโกแลตแต่ทุกคนแล้วก็สำหรับวงล้อวันที่สิบเจ็ดนะผมเอาแต่เพชรนะครับผมคือผมจะเอาพลังงานจนถึงเลเวลหกสิบนะครับทุกคนนะเป็นประมาณนี้นะครับผมสำหรับเซิร์ฟเวอร์ห้าเจ็ดหกนะครับผมก็สำหรับใครชอบคลิปนี้ผมก็ฝากกันกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยนะครับทุกคนและสำหรับใครอยากมาเล่นด้วยกันในเซิร์ฟเวอร์นี้ทุกคนนะผมไม่ดีขายอยู่ในเว็บนะครับผมก็เป็น Phoenix Man เอส เอส อาร์ บวกเลยครับทุกคนนะ Phoenix Phoenix เอส เอส อาร์ บวกสายฟรีทุกคนนะใครสนใจก็สามารถไปจัดมาเล่นด้วยกันได้ผมผมบอกเลยว่าโคตรตึงโคตรอันตรายนะทุกคนนะก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ